ขนาดก็เท่าๆกัน แล้วมาดูรีเจน อ่ะเปิดปิดสวิตช์ไม่มีไฟ ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ จนกว่าเพื่อนๆจะกดนะ ครับผมก็สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับแทนมาร์ไรเดอร์รีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวความแตกต่างระหว่างเข็มขัด รีเจนและ Dx นะครับของมาร์ไรเดอร์คูกะนะ ซึ่งเป็นรีเจนสองเส้นนะ แล้วก็ Dx หนึ่งเส้นนะครับ โอเคครับ เมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกันเลย ครับผมก็มาดูรายละเอียดของเส้นนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมได้รีวิวไว้อย่างละเอียดแล้วนะ เส้นนี้เป็นอ่ารีเจนนะครับ ผมขอย้ายสองเส้นนี้ออกก่อนนะ เป็นรีเจนนะ แล้วก็ไม่มีเสียงนะครับ มีแค่ระบบไฟอย่างเดียวนะ ใส่ถ่านหนึ่งก้อนนะครับ ผลิตปีหนึ่งพันเก้าสิบเก้านะครับ ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ โอเค สายก็เหมือนรีเจนทั่วไปเลยนะ สายแอบคล้ายๆของอ่ามาร์ไรเดอร์ดิวคินะครับ ดิวกินะครับ แล้วก็ไม่น่าจะ อันนี้น่าจะผลิตก่อนนะ อันนู้นอาจจะก๊อปจากอันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ โอเค ขนาดมันก็เท่าๆกันนะ อ่ะ ลองมาดูรีเจนอีกเส้นนึงครับ อ่ะ เส้นนี้มีเสียงนะครับ แต่มีเสียงเดียวนะ มีไฟด้วย ก็ขนาดเท่าๆกันเนาะ ปุ่มไม่สามารถกดอะไรได้เลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ สายก็เหมือน อ่า เข็มขัดมาสค์ไรเดอร์รุ่นใหม่ๆแล้วเนาะ ส่วนผลิตก็ปี สองพันสี่ นะครับ อันนี้มีเสียงหน่อย แต่ว่ามีเสียงเดียวนะ สวิตช์เปิดปิดอยู่นี้ อ่ะ ส่วนอันนี้เป็น Dx ผมก็ได้รีวิวไว้แล้วเหมือนกันนะครับ ทั้งสามเส้นผมรีวิวหมดแล้ว แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆดูความแตกต่างกันนะ Dx อ่ะ ก็รายละเอียดค่อนข้างเยอะหน่อยนะ ปุ่มก็กดได้หมดเลยนะ สี่ปุ่ม แล้วก็มีปุ่มตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสีทองที่แตกต่างเห็นชัดเจนก็ตรงนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ พวกนี้ก็เป็นมีเหมือนกันแต่ว่าเป็นพลาสติกนะ ประมาณนี้ อ่ะ เรามาดูลูกเล่น เส้นแรกกัน เส้นแรกลูกเล่นผมใส่ถ่านไว้แล้วเนาะ อันนี้ใส่ถ่าน สอง เอ สองก้อนนะครับ ลูกเล่นของเขาก็มีแค่สี สองสีแค่นั้นเปิด อ่ะ ใบพัดหมุน ก็อีกสีหนึ่ง ที่เป็นเสียงไม่ใช่เสียงลำโพงนะครับ เป็นเสียงของใบพัดที่หมุนอยู่ข้างในนะ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าเหมือนว่าเพื่อนๆกดให้อยู่ตรงกลางสีมันจะออกสองสี อ่า ประมาณนี้ โอเค ลูกเล่นของเขาก็ประมาณนี้นะ ขนาดก็เท่าๆกัน แล้วมาดูรีเจน อ่า เปิดปิดสวิตช์ไม่มีไฟ ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ จนกว่าเพื่อนๆจะกดนะ อ่า ลูกเล่นของเขาตรงนี้ สีของเขาจะค่อนข้างออกสีบรอนซ์นะครับ อ่า ไม่ใช่ อ่า อันนี้มันจะออกบรอนซ์ทองนะครับ อันนี้สีบรอนซ์ ส่วนอันนี้เป็น อ่า สีสเตนเลสนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ผมได้มาสวิตช์ค่อนข้างสวยนะ แต่ว่าก็กดไม่ได้เหมือนกัน ปุ่มกดมีแค่อันนี้อันเดียว และก็มีสีนี้สีเดียว โอเคครับ ส่วน Dx อ่า Dx ค่อนข้างลูกเล่นเยอะหน่อย ผมได้รีวิวแล้วเหมือนกันนะ เพื่อนๆย้อนไปดูได้นะครับ อ่ะ เปิดก็มีเสียงเนาะ มีร่างฟอร์มต่างๆนะ อ่า ประมาณนี้ ถ้าอยากให้ใบพัดหมุนก็กดนะครับ ครับผม ก็ถ้าฟอร์มเสียงค่อนข้างดี ดังดีมากเลยนะครับโอเค อันนี้ของผมเป็นไฟสีขาวนะครับ สงสัยเจ้าของเก่าแบบน่าจะหลอดขาดแล้วเขาโมมานะครับ อ่าครับ ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ไม่มีฝาถ่านเหมือนกันนะครับ ใส่ถ่าน สอง เอ สี่ก้อนนะครับ ข้างละสองเนาะ สายเป็นแบบ อ่า พลาสติกนะครับ เป็นพลาสติก อ่า แบบยังไงเอ่ย เป็นนิ่มๆนะครับ โอเค งั้นเรามาคุยข้อดีข้อเสียกัน ข้อดี อ่ะ อันนี้ <laughs> ข้อดีคือราคาถูก <laughs> แต่ไม่มีลูกเล่นอะไร อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ ตั้งโชว์ได้อยู่ก็สวยอยู่นะ อ่ะ อันนี้ข้อดีก็ค่อนข้างเหมือนเลย รายละเอียด ใกล้เคียงเลยครับ ใกล้เคียงเลยเนาะ แต่ว่าข้อเสียมันก็นี่แหละ คันโยก ลูกเล่นน้อยไปหน่อย อ่ะ ประมาณนี้ ราคา อ่ะ อันนี้ไม่ต้องพูดอยู่แล้ว ดีสุดอยู่แล้ว Dx ไม่ ไม่รวม อ่า ซี เอส เอ็ม นะ Dx ถือว่าลูกเล่นก็ได้ครบๆแล้วนะ ราคาก็ตัวนี้ ผมก็เห็นขายกันร้อย ร้อยต้นๆนะครับ ประมาณนี้ หาได้นะครับ นอกกล่องนะ แต่ว่าถ้าเป็นของใหม่ผมเคยเห็นพันหนึ่งแล้วก็มีคนซื้อด้วย แต่อันนี้คือของใหม่กล่องสวยนะครับ โอเค ส่วนตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับ อ่ะ มีเตือนไฟถ้าเราไม่ปิด สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับ ก็ถ้าเอามาวางโชว์ก็สวยแต่ดิอันนี้ไม่สวยเลยครับ ถ้ารุ่นใหม่ของเขาก็มีนะ แบบเป็นกดสวิตช์นะ รู้สึกว่าเห็นแวบๆนะ ผมไม่แน่ใจนะ ส่วน Dx อ่ะ ราคาของเขาก็อยู่ที่ประมาณ ถ้าแบบครบๆนะ ครบๆก็อยู่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ถ้าสวยสวยแบบเนี้ยบๆเลยก็ หนึ่งพันสองร้อย ขึ้นนะ อาจจะไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย ด้วยซ้ำนะ ถ้าแบบสวยๆ ถ้าสภาพแบบของผมประมาณนี้ก็อยู่ประมาณ แปดร้อย นะครับ ไม่มีฝาฐาน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ ความแตกต่างระหว่าง Dx และ Regent นะ ถ้าเพื่อนๆอ่าชอบผมก็มีแนวนี้คลิปแนวนี้ก็ผมมี Regent อยู่นะ แบบอ่ามี Regent หลายเส้นเหมือนกัน เดี๋ยวผมค่อยมารีวิวความแตกต่างกันนะ ว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ราคามันจะอยู่ห่างกันประมาณไหนนะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีงบก็จัด Dx เลย ถ้าไม่มีงบก็อยากจะเล่นแบบประมาณนี้ อ่า เอามาวางโชว์สวยๆนะ อ่า ก็ Regent ก็ได้เนาะ อืม ก็ประมาณนี้นะ โอเคครับ ก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็รายละเอียดผมไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะ เพราะว่าผมได้รีวิวแยกแต่ละตัวไว้แล้ว เพื่อนๆไปหาในคลิปของผมได้นะครับ โอเค งั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ เล่นให้สนุกตามงบของเราครับ สวัสดีครับ